สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ผักกาด น้อยของแม่ดา อันนี้เป็นคะน้านะคะกับผักชี ที่เพื่อนๆบอกว่า ใครที่ยังไม่ได้ลองปลูกลองนะคะ มีความสุขมากเลยค่ะ เวลาเห็นเขาโตเนี่ยค่ะ เป็นกระจุกเลยค่ะ นี่คะน้า เดี๋ยวแม่ดาจะไปซื้อ กระถางมาแยกมัน นะคะ ผักชีก็ขึ้นแล้วค่ะ มีคนบอกว่าผักชีเนี่ยค่ะ จะขึ้นยาก แต่แม่ดาว่าทำไมขึ้นง่ายจัง เนาะ คะน้าก็สวยอะค่ะ นะคะ อันนี้แม่ดาซื้อกระถางใหญ่มา แม่ดาจะทำแบบว่า ปลูกผักในกระถาง เนี่ยเดี๋ยวเนี่ยต้นแบบเนี้ยค่ะ เดี๋ยวแม่ดาจะไปซื้อกระถางมาแยกแล้วทีนี้ จะปลูกไว้กระถางละต้นสองต้นเงี้ย เวลาเรากินเราก็ได้กินทีละกระถาง น่าจะดีนะคะเพื่อนๆ ผักชีนี่เยอะค่ะ ก็อีกสักหน่อยก็เดี๋ยวก็ ลูกค้ามาก็ขออีกอะ แม่ดาก็ให้เขาไป นะคะ สวยมากเลยค่ะ ต้นคะน้า มองแล้วมีความสุขมากเลยค่ะ นี่ อันนี้กวางตุ้งค่ะ กวางตุ้งนี่แม่ดาเด็ดกินกับน้ำพริก เด็ดกินกับน้ำพริกจนจะหมดแล้ว ก็ยังไม่ได้ ลงกระถางแล้วก็ ตอนแรกกลัวมันจะไม่ขึ้นแม่ดาก็เลยหว่านผักชี ผักชีเลยขึ้นนำหน้าเลยค่ะนี่กวางตุ้งเล็กๆๆๆๆเห็นไหมคะเนี่ย นี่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  นี่เล็กๆๆๆเนี่ยเดี๋ยวแม่ดาก็จะไปซื้อกระถางมา แบ่งไว้อีกนี่เห็นไหมกวางตุ้ง แม่ดาถอนกิน ไปเยอะแล้ว แม่ดาอยากให้มันขึ้นสวยๆอะค่ะ นะคะ สวยงามนี่ถ้าแม่ดามีที่เป็น เยอะๆเป็น ไร่ๆแม่ดาน่าจะทำขายเลยเนี่ย ชอบมากกับผักกับอะไรเนี่ยค่ะ นี่เห็นไหมโน่นโน่นคะน้าอยู่นู่นคะน้าอยู่นี่คะน้าอยู่นี่นี่นี่คะน้าอยู่นี่ โน่นดอกดาวกระจายแม่ดา ดูอาทิตย์ยามเช้า สวยงามยามเช้ายามเช้า นี่ค่ะ อันนี้หอมเปรย์ นี่หอมเปรย์แม่ดาก็ปลูกไว้ หอมเป เอาไว้ใส่ส้มตำค่ะเวลาตำหอยดองเวลาตำหมูยอ อันนี้แม่ดาก็โรยกวางตุ้งไว้ก็ขึ้นอีกนั่นแหละค่ะ โรยผักชีไว้ผักชีก็ยังขึ้นอีก เนี่ยค่ะแยกไว้ นี่ อันนี้คือ ขึ้นช่ายค่ะ ขึ้นช่ายอันนี้แม่ดาซื้อมา ผัดปลาแล้วแม่ดาก็เสียบไว้ขึ้นอีก อันนี้ผักเป็ดญี่ปุ่น เกรดวอเตอร์ นะคะ ผักเป็ดญี่ปุ่น อันนี้เหมือนเดิมโหระพาตอนนี้ไม่ค่อยได้กินแล้วค่ะแม่ดาก็เลยไม่ค่อยได้ปลูกไว้แล้วไม่มีใครกินค่ะ นี่ รับแดด สวยงามต้นบัวตอง นี่สวยเลย สวยมากปลูกไว้ให้ลูกค้าดูค่ะ ปลูกให้ลูกค้าดู ปลูกให้ลูกค้าดู แล้วแม่ดาก็ชอบแล้วมันสดชื่นหัวใจดีค่ะ นู่นนู่นเห็นไหม ชื่นดูแล้วสดชื่น นะคะ สวยงาม นี่ค่ะ อันนี้ก็สวยงามแม่ดาเพิ่งเด็ดยอดไป เดี๋ยวเห็นไหมเดี๋ยวก็เด็ดกินอีก อาทิตย์ค่ะอาทิตย์ สวยงามโอ้ สวยมาก มะเขือตอนนี้ก็ ไม่ได้ลงละเดี๋ยวแม่ดาจะไปซื้อมะเขือยาวมาปลูกหลังบ้าน อันนี้หน้าบ้านนะคะหน้าบ้าน จะมีที่ดินเป็นกระถาง เดี๋ยวแม่ดาจะลงมะเขือยาวหลังบ้านเดี๋ยวเพื่อนๆคอยชมนะคะ ช่วงนี้แม่ดาก็ไม่ค่อยได้ไปพรวนดินหลังบ้านนะคะ ก็ สดชื่นค่ะเห็นดอกไม้แล้วสดชื่น อันนี้ปลูกไว้ให้ลูกค้าอันนี้เดี๋ยวก็บานอีกอะ ให้ลูกค้าดู ดาวกระจาย ดาวกระจาย นี่ อันนี้ ใบกะเพรา สวยค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายจ้า ดูยังไงก็สวยค่ะ นี่ มาหาคะน้าอีกหน่อย คะน้าผักชี นี่ต้นนี้สวยสวย เห็นไหม ว่าจะแบ่งมันจะโตซะก่อนแล้วเนี่ยไม่ได้ยังไม่ได้แบ่งเลย ช่วงนี้มันค่ำเร็วค่ะ ไม่ได้ไปซื้อกระถาง ซื้อดิน แน่นเอียดเดี๋ยวค่อยถอนผักชีกินบ้าง เดี๋ยวกลัวแต่ไม่ขึ้นไม่ขึ้นพอขึ้นปุ๊บแย่งกันเชียว ลีลาดีนักเวลาหวาน <laughs> ไปแล้วนะคะเพื่อนๆบ๊ายบายจ้า รักทุกคนทุกบ้านนะคะ ขอบคุณที่เป็นเพื่อนกันรักกันรักกัน บ๊ายบาย ไปแล้วจ้า